เพราะความที่โอตีไม่ได้รับการศึกษา ไม่สนใจที่จะเล่าเรียนที่พ่อแม่เขาส่งเสียให้เรียน และก็ไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง จึงยึดอาชีพอย่างว่า ส่วนสาวคิมนั้น เธอเป็นหญิงสาว ที่งามทั้งกายและใจ เธอเป็นผู้หญิงที่พร้อมมอบกายถวายชีวิตให้กับโอตี แม้ว่า พ่อแม่ของเธอจะห้ามอย่างไร เธอก็ไม่เคยสนใจที่จะฟัง เธอมีความหวังว่าได้อยู่กับโอตีแล้ว อยู่กับคนที่เธอรัก เธอจะมีความสุข ครับนี่เป็นเรื่องราวระหว่างคิมกับโอตี รักแท้แต่ไม่ถาวร มันมีเหตุใดทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ ขอย้อนเวลากลับไป ในสมัยที่โอตียังเป็นเยาวชน ตอนนั้นเขาได้อยู่ในศาลเยาวชน โดยถูกข้อหาพยายามฆ่า ในระหว่างที่เขาถูกควบคุมตัวอยู่ที่สถานพินิจบางนา มีเยาวชนหลายร้อยคนหลบหนี แต่ทำไมโอตีไม่เคยคิดจะหลบหนี สาเหตุที่เขาไม่ยอมหลบหนี เพราะว่าเขารอวันเสาร์กับวันอาทิตย์ ที่จะมีสาวคิมแฟนสวยของเขา ผู้มีความงามทั้งกายและใจ เขาจะหิ้วของพรุงพรัง ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ เข้าไปเยี่ยมโอตีไม่เคยขาด นานๆบางครั้งออกศาลที สาวคิมเธอก็จะไปเยี่ยมโอตีที่ศาลคดีเด็ก พร้อมกับข้าวของและก็ใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส แม้ว่าเธอจะเหนื่อยเพียงใด เหงื่อโชกชุ่มใบหน้าขาวนวลเปล่งปลั่งเพียงใดก็ตาม แต่กำลังใจในส่วนนี้ต่างหากที่ทำให้โอตีไม่เคยคิดที่จะหลบหนี เขาได้แต่อดทนรอฟังผลคดีถึงที่สุด และทุกครั้งที่สาวคิมได้เจอกับโอตี สาวคิมเธอก็จะพยายามวิงวอนขอร้อง ให้โอตีเนี่ย เลิกที่จะเป็นอันธพาล กลับตัวมาเป็นคนธรรมดาทำมาหากินหาเช้ากินค่ำก็ได้ เขาพร้อมที่จะเคียงบ่าเคียงไหล่กับโอตี และสาวคิมก็จะพูดเสมอว่า เฮียดูอย่างมาสีเกาสิ เขาได้ล้างมือจากอ่างทองคำแล้ว เขาได้วางมือไปจากวงการ เขาก็ไปใช้ชีวิตสงบอยู่ในต่างจังหวัดที่ไม่มีใครรู้จัก เฮียก็ควรที่จะเอามาสีเกาเป็นแบบอย่างสิ แต่โอตีกลับไม่ยอมรับปากเขาจะอ้างเหตุผลเสมอว่าเขาเป็นคนยากจนเขาเป็นคนตัวคนเดียวไม่มีญาติพี่น้องไม่มีพ่อแม่เมื่อมันได้เดินเข้ามาทางนี้แล้วมันออกไปไม่ได้หรอกคิมอีกอย่างถ้าเฮียมัวแต่จะเป็นลูกจ้างเขาจะกี่ปีกี่ชาติล่ะเราถึงจะมีหน้ามีตาอยู่ในสังคมเหมือนผู้อื่นเขาได้คิม แต่จริงๆแล้วมันเป็นเพียงข้ออ้าง ถ้าโอตีเขากลับตัวกลับใจตั้งแต่ตอนนั้นไม่สาย อาจจะด้วยเขาเป็นคนที่มีนิสัยแบบนี้ชอบบู๊ล้างผลาญก็เป็นได้ มองดูแล้วเหมือนเขาจะรักตัวเองมากกว่ารักสาวคิม ด้วยตอนนั้นเขามีความคิดที่ว่าการเดินบนเส้นทางนักเลงโตเนี่ย ถ้าหากว่ามีคนยอมรับฝีมือเรามากขึ้น เงินทองมันก็จะไหลมาเทมาเองโอตีเขาอาจจะเห็นใครบางคนก็ได้ครับในยุทธจักรตอนนั้นได้ชุบตัวสร้างเนื้อสร้างตัวจากวงการนี้จนร่ำรวยแต่ถ้าเขาคิดอีกทีหนึ่ง ถ้าเขาดูให้จบนะครับเขาจะรู้ว่าชีวิตคนเหล่านี้ที่เขาเคยรักนับถือเนี่ยสุดท้ายก็ไปไม่ตลอดรอดฝั่งไม่มีใครแก่ตาย หลายครั้งที่สาวคิมเธอถอดใจ จนเธอคิดว่าเธอคงจะไม่ชนะใจโอตีได้ แต่เธอก็ยังตัดใจจากโอตีไม่ได้ แม้ว่าพ่อแม่เธอจะตำหนิติติงรวมถึงญาติพี่น้องชอบพูดส่อเสียดว่าหน้าตาก็ดี สวยก็สวยขาวก็ขาว แต่ทำไมไปมีแฟนเป็นนักเลงวะทำไมเธอถึงมีผัวเป็นโจร แต่สาวคิมเธอก็ไม่สนใจเธอก็ยังมุ่งมั่นรักโอตี แม้ลึกๆเธออาจจะแอบหวังว่าโอตีอาจจะกลับใจได้สักวัน และแล้ว วันที่ฟ้าประทานก็มาถึง โอตีได้รับอิสรภาพอีกครั้งศาลพิพากษาให้ปล่อยตัวพ้นข้อหาเนื่องจากว่าขาดพยานและหลักฐานฝ่ายโจทก์อ่อนจึงยกประโยชน์ให้แก่จำเลย สรุปก็คือโอตีได้รับอิสรภาพอีกครั้ง เมื่อเขาออกจากสถานพินิจแทนที่เขาจะกลับตัวกลับใจเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนรักก็หาไม่ เขากลับกลายเป็นนักเลงพเนจรเป็นเสือพลัดถิ่นบางครั้งก็เป็นเสือข้ามห้วยไปประลองยุทธท้าตีท้าต่อยท้าแทงแต่ก็หลายครั้งที่เขาชนะโดยเหตุนี้กิตติศัพท์ชื่อเสียงเขาจึงขจรกระจายไปจนไปเข้าหูเสี่ยผู้มีบารมีคนหนึ่งที่มีนามว่าเฮียหลอหนำแซ่ หลอหนำแซคนนี้นะครับเขาเป็นผู้กว้างขวางอยู่ในระดับผู้มีอิทธิพลในสมัยนั้นด้วยช่วงจังหวะนั้นเองหลอนำแซเนี่ยเขามีความหวาดผวาและก็เกรงเกามาเก่งเป็นอย่างมาก เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเกามาเก่งมีชื่อเสียงมากเป็นนักเลงรุ่นใหม่ไฟแรงแซงทุกค่ายแซงทุกซอยเฮียหลอนำแซเขามีความกลัวว่าสักวันหนึ่งถ้าเกิดเกามาเก่งมาเก็บค่าคุ้มครองในถิ่นของเขาเขาจะทำอย่างไร พอเขาคิดได้ เขาก็เลยคิดว่า ไอโอตีนี่แหละวะฝีมือมันฉกาจฉกรรจ์ อีกอย่างหนึ่งมันเป็นเด็กรุ่นใหม่ก็จะใช้โอตีนี่แหละเป็นเกราะกำบังเพราะว่าเกามาเก่งเนี่ยมันก็เกรงโอตีอยู่เหมือนกันข่าววงในเขาว่าอย่างนั้นจุดนี้เอง ทำให้โอตี ลืมคำสอนของมาสีเกาที่เขาจะสั่งสอนอบรมเสมอว่าถ้าเป็นนักเลงแล้วจงอย่าได้ตกเป็นเครื่องมือของใคร ไม่ว่าฝ่ายนักเลงด้วยกันเอง หรือฝ่ายเจ้าหน้าที่เพราะว่าถ้าเองตกเป็นเครื่องมือพวกมันแล้วเองจะอยู่ยากและเองจะถูกตามเก็บเนื่องจากไปรู้เรื่องราวของเขามากเกินไป จากนั้นเฮียหลอก็พยายามหาช่องทางที่จะดึงโอตีเข้ามาเป็นบริวารให้ได้แต่เขาก็พอได้ยินกิตติศัพท์ของโอตีอยู่ว่าเขาเป็นนักเลงเดี่ยวเขาชอบอิสระไม่ชอบอยู่ในอำนาจใครและแล้วช่องทางของเขาก็มาถึงวันหนึ่ง มาสีเกาได้พบกับโอตี แล้วก็ถามว่าโอตีหรือมีอะไรจะให้อัวช่วยหรือเปล่าถ้ามีอะไรก็บอกอัวได้นะ แต่ถ้าว่าก่อนหน้านั้น เฮียเรานำแซเขาก็ให้เด็กของเขานั้นคอยบริการโอตีอยู่ระยะระยะไม่ว่าจะเป็นการแอบช่วยเหลือเรื่องเงินทองค่าเช่าค่าอาหารการกินต่างๆแต่ก็ทำทีว่าไม่ได้บอกว่าเฮียหลอเป็นคนจ่ายให้ด้วยชั้นเชิงยุทธจักรเหล่านี้โอตีอาจจะรู้ไม่ทัน ว่าสิ่งที่เฮียหลอทำนั้นเขาต้องการอะไร จุดอ่อนของโอตีก็คือเขาเป็นคนกตัญญู ความกตัญญูนี่แหละครับ เป็นจุดที่จะทำให้ชีวิตของโอตีนี้เปลี่ยนแปลงเพราะว่าคนที่หวังดีกับโอตี หรือช่วยเหลือโอตีนั้นมันต้องแบ่งเป็นสองอย่าง อย่างแรก ช่วยเพราะหวังผลอย่างที่สองช่วยเหลือด้วยใจที่แท้จริงไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่โอตีแยกแยะตรงนี้ไม่ออกเมาได้ว่าผู้ที่มีพระคุณเขาจะต้องตอบแทน มีหนำซ้ำวันหนึ่งในขณะที่เฮียหลอนำแสนั้นอยู่ในโรงฝิ่นเขาก็ซื้อใจโอตี ด้วยการที่ให้เกียรติโอตีนี่ ดูดฝิ่นในบ้องเดียวกันกับเจ้าพ่อ โดยไม่มีการแสดงความรังเกียจใดๆกับโอตี ด้วยเหตุนี้ โอตีก็รู้สึกซาบซึ้งปลาบปลื้มเป็นยิ่งนัก ว่าระดับเฮียหลอเจ้าพ่อเนี่ยเขาให้เกียรติตัวเองถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ จู่ๆโอตีเขาก็พูดขึ้นมาว่า เฮียผมอยากจะได้.38ลูกโม่สักกระบอกไว้ติดตัว เฮียพอจะหาให้ผมได้ไหม เข้าทางเฮียหลอนำแซทันที เฮียหลอก็บอกว่า ได้เลยโอตีเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับเลยเดี๋ยวเฮียจัดให้ พอรุ่งขึ้น โอตีก็ตื่นเต้นด้วยความดีใจที่จะได้มีอาวุธติดกายกับเขา นั่นก็คือจุด38ที่เขาอยากจะได้ ตอนที่มาซีเกายังไม่ลาจากวงการนั้นเขาแอบเห็น จุด38ของมาซีเกาแล้วเขารู้สึกชอบ เมื่อมาเจอเฮียหลอนำแซที่บ้านเฮียหลอนำแซเขาก็ยกถุงกระดาษขึ้นมาพร้อมกับวางไว้บนโต๊ะยื่นไปให้โอตีโอตีก็จับถุงกระดาษด้วยความดีใจตื่นเต้นล้วงเข้าไปในถุงกระดาษ ดึงออกมามันเป็นเงาดำมาเมื่อมโอตีตาลุกวาวด้วยความดีใจนี่คือจุด38และแล้ว สิ่งที่โอตีไม่คาดคิดว่าเฮียหล่อจะพูด เอ้ย โอตีปืนกระบอกนี้หรือกล้ายิงไอ้เกาหรือเปล่าวะ โอตีก็ตอบกลับมาว่าผมยิงได้ทุกคนเลยเฮียทุกคนที่มันมายามเฮีย แค่นี้ก็ทำให้ล้อนำแซนั้นยิ้มปากบานนะครับ ในใจลึกๆก็หัวเราะพร้อมกับดีใจว่าคราวนี้ไอ้เกามึงเสร็จกูแน่ เมื่อข่าวสะพัด ออกมาว่าโอตีเป็นเด็กของเฮียหลอ ในวงการนักเลงนั้นเป็นที่รู้กันดีและข่าวนี้ก็แพร่ไปทั่วยุทธจักรไปเข้าหูอย่างบรรดารุ่นใหญ่ๆอย่างเฮียเกามาเก่ง เข้าถึงหูนิดท่าเตียนนิดบางลำพูเกชาเปลี่ยนวิถีพักหัวลำโพง รวมถึงเตอร์วงยีเตอร์วงยีเขาเป็นมือขวาของเกชานะครับ เฮียบศูนย์และก็ยอดประตูน้ำ เรียกว่าในวงการยุทธจักรตอนนั้นเนี่ยเป็นที่ระบือรือลั่นว่าอย่างโอตีเนี่ยเข้าไปเป็นเด็กเฮียหลอซึ่งรายชื่อที่เอ่ยมานี้ทุกคนก็อยากจะได้ตัวโอตีเข้าไปอยู่ในสังกัดแต่มันช้าไปเสียแล้วเพราะว่าโอตีนั้นได้ตกเป็นเด็กของเฮียหลอนำแส ฝ่ายโอตีพอเขามีอาวุธคู่กายเขาก็ตะลอนไปถึงย่านบางรักไปเก็บค่าคุ้มครอง และในขณะเดียวกัน ก็ไปประลองคมเขี้ยวจากดาวดังเจ้าถิ่นรุ่นเดียวกัน ในสมัยนั้นมันสามารถท้าดวลกันได้ทั้งมือเปล่าๆและไม้ก็มีดแต่จะไม่มีการรุมกันนะครับแล้วก็ตกลงแบบลูกผู้ชายว่าไม้ก็คือไม้มือเปล่าก็มือเปล่ามีดก็คือมีดถ้าตกลงกันว่าจะประลองด้วยอาวุธสิ่งใดแล้วจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือหักหลังกันเด็ดขาด ดังนั้นตั้งแต่ถนนสี่พระยาไปจนถึงถนนตกไม่มีใครในยุทธจักรนั้นไม่รู้จักชื่อมังกรหน้าหยกอย่างโอตี ยังไม่พอครับ ความดังของโอตีเนี่ย ทำให้สื่อมวลชนต่างชาติไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ไทยจีนต่างก็ลงข่าวโอตีเป็นนักเลงดังในวงการ และเรื่องนี้เมื่อสาวคิมเธอได้อ่านหนังสือพิมพ์พร้อมกับญาติญาติเธอเล่าให้ฟังเธอก็เกิดความเป็นห่วงโอตีครับเธอรู้สึกตกใจแล้วก็เสียใจว่าทำไมโอตี ถึงได้ไปอยู่กับเฮียหลอหนำแส ซึ่งเธอมีความหวังที่จะใช้ชีวิตกับโอตีและนี่โอตีก็ไปสร้างชื่อเสียงอีกแล้วหรือนี่ ด้วยความเป็นห่วงโอตีสาวคิม ผู้ที่สวยทั้งกายและใจนั้นเธอจึงได้ออกตามหาโอตีเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าในวงการยุทธจักรนี้ไม่ค่อยจะบอกใครหรอกครับว่าเขาอยู่ที่ไหน โอตีเช่นเดียวกันไม่มีใครรู้ครับว่าเขาอยู่ที่ไหนเป็นหลักแหล่ง เป็นวิสัยของมือสังหารครับเขาจะไม่อยู่เป็นที่เป็นทางสาวคิมเธอก็ออกตามหาเธอตามหาแม้กระทั่งในโรงแรม ยังไม่พอครับเธอไปตามหาแม้กระทั่งสถานเริงรมตอนกลางคืนจนบ่อยครั้งทำให้เสียที่เห็นสาวคิมก็คิดว่าเป็นผู้หญิงจังว่าจึงได้ชวนเธอเข้าไปนอน และเสียบางคนก็งี่เง่าก็คิดว่าเธอโกงค่าตัวก็เสนอราคาให้สูงโด่งแต่เธอก็กลับหันมาต่อว่าเสียคนนั้นมีครั้งหนึ่งเสียคนนั้นจะลงไม้ลงมือกับเธอ แต่ข้อดีของโอตีก็ตรงนี้แหละครับ นักเลงที่คุมซ่องคุมบ่อนทั้งหมดเนี่ยเขาจะรู้ว่าสาวคิมคือแฟนของโอตีนักเลงเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นลูกกระจอบปลายแถวต่างก็ต้องรู้จักครับเขาไปเตือนเสียทั้งหลายว่า ไม่ใช่นะเสียอันนี้เขาเป็นแฟนของเฮียโอตีเขาพอเสียทั้งหลายได้ยินชื่อโอตีก็หน้าเปลี่ยนสีแล้วก็เงียบกริบ ไม่มีใครรู้จักที่อยู่ของมังกรหน้าหยกอย่างโอตี สาวคิมเธอก็ออกตามหาแบบไร้ทิศทางทีนี้พอโอตีเขาได้ยินจากลูกน้องเขาว่าสาวคิมไปตามหาเธอไม่ว่าจะเป็นที่บ่อนที่ซ่อง หรือที่ค้าประเวณีโอตีสำนึกได้พร้อมกับตำหนิตัวเองว่า เรานี่ก็หลงท่องยุทธจักรจนลืมแฟนหลงลาภยศหลงชื่อเสียงดังนั้นเย็นวันหนึ่งโอตีจึงทำท่าเป็นเดินเตะเตร่อยู่แถวหน้าร้านขายยาเพื่อให้คิมเห็น จริงๆสาวคิมเธอก็เป็นสาวที่มีฐานะอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ โอตีเองจริงๆพ่อของโอตีเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของโรงแรมนะแม้ว่าอาจจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรแต่ว่าเขาก็เป็นคนมีฐานะแต่โอตีทำตัวเช่นนี้เนี่ยเพราะว่าต้องการประชดพ่อแม่เมื่อสาวคิมแอบชำเลืองไปเห็นโอตีเขาทั้งสองจึงได้ออกมาด้วยกัน คิมสาวเธอดีใจมากเธอกอดโอตีพร้อมทั้งนวดแขนบีบแขนให้สามีในตาชั้นเดียวที่สวยของเธอก็กระพริบถี่ติบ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 ด้วยความชื่นใจที่ได้พบชายคนรักอยู่ในสภาพปกติ ถึงกระนั้นเธอก็ไม่วายที่จะถูกโอตีตำหนิเรื่องที่เอาตัวเข้าไปเสี่ยงตามหาเขาถึงในโรงแรมค้าประเวณีหรือบ่อนเป็นสถานอโคจรที่น่ากลัวและอันตรายเพราะว่าเขามีศัตรูมาก ดอกฟ้าในมือโจร ใกล้ค่ำมืดแล้วโอตีก็เกรงจะตกเป็นเป้าสายตาของเหล่าศัตรูอย่างเช่นพวกสกอตโอตีจึงได้ชวนแฟนสาวไปหาข้าวหาปลากินกันที่ตรอกสลักหินก็จะพาคิมเข้าไปชมภาพยนตร์ในโรงหนังโอเดียนตามประสาหนุ่มสาวในยุคนั้น และแล้ว ก็เป็นไปตามคาดคืนนั้นหนุ่มสาวเมื่อได้อยู่ด้วยกันคอเคลียกันความใกล้ชิดกันนั้นเขาทั้งสองก็ได้ไปนอนที่โรงแรมด้วยกันอย่างมีความสุขและโอตีเขาจะพูดพร่ำให้คิมมั่นใจในตัวเขาว่าไม่นานหรอกนะคิมนะ เราจะต้องมีเงินแสน เราจะต้องมีบ้านอยู่อาศัยเป็นของเรา และก็จะไม่พลัดพรากจากกันด้วยนะ โอตีก็พาคิมเนี่ยนั่งสามล้อถีบหมายจะให้แฟนสาวเนี่ยไปชมแสงสีเสียงระยิบระยับในยามราตรีย่านเยาวราชราชวงศ์แม้ว่าคำกล่าวของโอตีนั้น จะให้ความหวังกับคิมว่า อีกไม่นานก็จะมีเงินแล้วก็ไปสร้างชีวิตครอบครัวกันแต่ลึกๆแล้วเธอเป็นห่วงโอตีแม้ว่าคิมจะเป็นเด็กสาวที่ไร้เดียงสาแต่ก็ใช่ว่าเธอจะไม่รู้เรื่องวงการนักเลง ด้วยเหตุที่เธอเองเนี่ยก็เกิดที่นั่นเธอก็ย่อมจะพอรู้สายสนกลไกลการแย่งชิงสร้างอาณาจักรกันอยู่เพราะว่าเธอเองก็เคยได้ยินพ่อแม่เธอเล่าให้ฟังคนเหล่านี้มีชื่อเสียงดังๆไม่ว่าจะเป็นอย่างมาซีเกา บักโคย พระสั่งกับเฮียบศูนย์ซึ่งปัจจุบันนี้ผู้ที่เอ่ยชื่อมาทั้งหมดต่างก็หนีหายไปจากยุทธจักรอย่างไร้ร่องรอยแต่ทว่าการขอร้องของคิมไม่เป็นผลดูเหมือนว่าโอตีจะไม่ได้สนใจฟังในเรื่องที่เขาอยากจะให้โอตีถอนตัวจากยุทธจักร เมื่อกลางปีพ.ศ. 2499 ใกล้กับเวลาเที่ยงคืนโอตีกับพวกกุมารจีนก็ได้ไปเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกับกลุ่มทหารเรือในย่านโสเภณีแห่งหนึ่งแถวหัวลำโพงจนถึงกับบาดเจ็บด้วยกันทั้งสองฝ่ายพอคืนถัดมา ดงโสเภณีเหล่านั้นก็อ้นละหมาดไปทั้งตรอกครับเพราะว่าบรรดาฉลามขาวเกือบกองร้อยเข้าไปปิดตรอกค้นหาตัวหัวโจก อย่างโอตีที่ได้ไปทำร้ายลูกประดู่ เมื่อค้นจนเป็นที่พอใจแล้วไม่ได้เจอตัวโอตีทหารเรือถึงกับประกาศลั่นล่าตัวโอตีให้ได้แผลทุกแผลที่พวกตนได้รับจากเมื่อคืนโอตีต้องรับผิดชอบทั้งหมด จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดนะครับโดยปกติแล้วนักเลงส่วนใหญ่เนี่ย เขาไม่ค่อยจะไปมีเรื่องกับทหารหรอกพูดถึงในยุคนั้นนะ เมื่อเรื่องนี้ทราบไปถึงหูเฮียหลอหนำแซด้วยถูกกดดันทางทหารติดต่อให้เฮียหลอหนำแซเนี่ยให้นำตัวโอตีไปมอบให้เขาเฮียหลอหนำแซรู้ดีครับว่าถ้านำโอตีไปให้ทหารเรือเนี่ยรู้ว่าจุดจบของโอตีเนี่ยก็คงจะสิ้นลายแน่ๆเหตุนี้เขาจึงตัดสินใจส่งโอตีให้ไปอยู่กับพรรคพวกเขาที่จังหวัดอยุธยาเพื่อนเขาเป็นเสี่ยโรงต้มกลั่นสุราและก็โรงยาฝิ่นด้วยเหตุนี้เองในช่วงที่โอตีได้ไปอยู่อยุธยานั้น เขาก็ใช้เวลาว่างฝึกซ้อมยิงปืน กับขว้างมีดจนชำนาญแล้วก็ทบทวนวิชาที่ได้เรียนจากมาซีเกาพอในช่วงที่เขาอยู่อยุธยานั้นเขาได้รับเงินสนับสนุนจากเฮียหลอชีวิตในชนบทของโอตีจึงนับวันสุขสบายกว่าทุกครั้งที่เขาหลบหนีมาตั้งแต่เด็กจนโต แต่เมื่อนานวันเข้า ด้วยความเหงาความเงียบความเปลี่ยวใจ พอเขารู้ทางหนีทีไร่ในอยุธยาดีแล้วก็เริ่มเที่ยวเตร่แล้วครับออกลายตามสถานเริงรมย์ แต่สำหรับโอตีแล้วเขาดูเป็นคนแปลกหน้ามากที่อยุธยาเขาก็มีเรื่องกับนักเลงเจ้าถิ่นอีกครั้งครับจนกระทั่งเขาต้องอยู่อยุธยาไม่ได้ต้องหนีกลับเข้ามาที่กรุงเทพ ขอบคุณครับทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ไว้พบกันคลิปต่อไปครับ